เดี๋ยวมันเย็นก่อนนะคะ สีมันก็จะสวยกว่านี้นะจ๊ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ มึงอายฮ้อนทวนๆ อยู่ แซ่บ แซ่บ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบกับรายการนุ้ยซ่าพาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง จะเข้าเทศกาลวันสารทไทยนะคะ บุญสารทไทยหรือว่าบุญข้าวสากเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นบุญข้าวประดับดิน กำลังสิเฮ็ดขนมพี่น้อง วันนี้นุ้ยซ่าพาแซ่บนำเสนอเมนูขนมเทียนไส้เค็มนะคะ ตอนนี้เฮาก็ได้ตั้งกระทะแล้วพี่น้อง ตั้งกระทะ น้ำมันฮ้อนแล้ว เดี๋ยวใส่กระเทียมเจียว หอมเจียวกันค่ะ เอาลงไปเจียวกัน จะผัดเฮ็ดไส้แล้วพี่น้อง อันนี้กระเทียมสับ หอมสับนะจ๊ะ ไฟอ่อนๆ นะคะ ไฟอ่อนๆ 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 แล้วเฮาจั่งสินำพริกไทยลงมาปรุงกับเกลือกับน้ำตาลนะพี่น้อง จากนั้นก็สินำถั่วลงมาค่ะ ถั่วที่เราได้นำไปนึ่งแล้วก็ตำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตำละเอียดพี่น้อง โขลกละเอียด แล้วก็สินำมาผัดใส่ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ก็ได้หอมแล้วค่ะ แล้วก็สิใส่ไอ้พริกไทยนะคะ พริกไทยของเราซื้อแบบป่นนะคะ พริกไทยป่น ใส่พริกไทยลงไปพี่น้อง หอมๆ ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือ น้ำตาล แค่นี้พอ สิหวานโพด มันสิบ่เป็นไส้เค็มพี่น้อง คนเข้ากัน ก็ไปเอาใส่ เดี๋ยวเอาถั่วลงเลยค่ะ ถั่วค่ะ ถั่วเฮา นี่ เห็นแล้วค่ะ ผัดให้เข้ากันพี่น้อง หลังจากที่เฮาปรุงทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง เฮาก็ทำการผัด ผัดจนกว่าเนื้อของถั่วสิเข้ากันกับเครื่องปรุงเนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้หยอดน้ำจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการคลุกแป้งเลยล่ะค่ะ นี่พี่น้อง ใส่ขนมเฮาก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บัดทีนี้ก็สิทำการปั้นนะพี่น้อง ปั้นก็บ่ต้องไปปั้นเป็นกลมๆ มากมายนะพี่น้อง ปั้นลักษณะนี้ก็พอค่ะนี่ ปั้นประมาณนี้นะคะ แต่ก็ได้ว่าอันนี้คือทดลองเบิ่งนะพี่น้อง ฮ้อนมืออยู่ ออกจากเตาใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ล้างมือแล้วล่ะ อย่าขี้เดียดกันเด้อ นี่พี่น้อง ประมาณนี้ อุ้ย เดี๋ยวซิมให้เบิ่งกันเด้อ แซ่บอวัยวะ <laughs> บ่เว้าดอก ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ปั้นแป้งนะพี่น้อง ปั้นแป้ง คลุกเคล้าแป้งว่าสิใส่สูตรใดพี่น้อง สูตรนุ้ยซ่าพาแซ่บบ่ต้องห่วง คันขายนี่ก็รวย คันบ่รวยก็เจ๊ง มีสองแนว ส่ำนั้น พี่น้อง บาดที่นี่ถึงขั้นตอนการเคล้าแป้งเด้อค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะจ๊ะ แป้งข้าวเหนียว เทลงไป 1 กิโลนะจ๊ะพี่น้อง เทลงไปเลยจ้า บึมบัมบึมบัมเลย อ่ะ พี่น้อง บาดที่นี่เป็นการเคล้าแป้งเนาะค่ะ เฮาได้เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปแล้ว ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้มันเค็ม ส่ำนี้ 1 ช้อนชาพอพี่น้อง มันเค็มนะจ๊ะ แล้วก็กะทินะพี่น้องนะ นี่สูตรเด็ดเลยคือกะทิ ถ้าบ่ใส่กะทิมันจะไม่นุ่ม มันสิบ่นุ่มพี่น้อง ต้องใส่กะทิ แล้วก็น้ำตาลจักหน่อยก่อนพี่น้อง ลงไปในแป้ง บ่ใส่บ่ได้ดอก เฮียนหลังนี้เบาหวานหลาย โดยเฉพาะแม่นางนะพี่น้อง อาม่าเคียมเฮาล่ะ ของแท้ ต้องใส่ถึงใจเพิ่น เอาส่ำนั้นพอ ข่อยบ่ค่อยมักหวานพี่น้อง ข่อยมักใส่เค็ม เอา บาดที่นี่ เติมน้ำ เอาใส่เกลือหน่อยก่อน เติมน้ำกะทิด้วยพี่น้อง อุ้ย กะทิ กะทิแท้นะจ๊ะ มะพร้าวจากสวนที่ทุ่งนา เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย ปวน ใส่ลงไป เพื่อที่เฮาสิคลุกเคล้า แล้วก็ตามด้วย มื้อนี้เฮาใส่ใบเตยในสวนนะพี่น้อง อุ้ย บ่ได้ซื้อแหม จักสิเฮ็ดจั่งใด อยู่กินแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยพี่น้อง บักพร้าวกะทิก็บ่ได้ซื้อ ขูดเอา แล้วก็ใบเตยก็บ่ได้ซื้อในสวนพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เงินน่ะ อาญะ <laughs> เอาพี่น้อง บัดนี้เดี๋ยวเทน้ำใบเตยใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง บาดนี้เฮาก็ค่อยๆ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ เอาตั้งกล้องเทิงขาตั้งกล้องให้เราต้องมันอีหยังแน่ มันยุงมันยางอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะ มือก็บ่ได้ดำดอก มันย้อนแสงเด้อ อย่าว่าเด้อนี่ เป็นจั่งใดเป็นสีดำๆ จั่งซี้ว่ามือแหม มือคนขาวๆ แหม อุ้ย อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าขี้เดียดกันเด้อ ขี้เดียดก็ซ้ำเถาะ ข้อยกินเอาดอก พวกเจ้าไว้กินนำดอก <laughs> ขั้นต่อไปพี่น้อง หยอดเรื่อยๆ ถ้าเบิ่งตอนมันเป็นก้อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ พอส่ำนี้ อ่ะพี่น้อง บาดนี้คั่นแป้งได้ เข้าแป้งได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่เหนียวคักว่ามันแป้งโรตี <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง เอ้า งามบ่พี่น้อง เบิ่งสี เวลานึ่งออกมาแล้วแฮ่งสวยเด้อค่ะ เพราะว่าสีธรรมชาติของเฮาคือใบเตยเด้อพี่น้อง ใบเตยกับน้ำกะทิสดนะคะ โอ้ย ตาแซ่บคัก นะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนสุกบาดนี้ แล้วก็ตาซิมไปนำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้อง บัดทีนี้ก็เตรียมขึ้นนึ่งนะ นึ่งประมาณ 30 นาทีนี่แหละค่ะ 30 ถึง 40 นาที เพราะว่าให้แป้งมันนุ่มๆ นะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาซิมนำกันเลยค่ะ เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้คือมันฮ้อนอยู่ในซึ้งพี่น้อง อายถ้วยๆ อยู่นี่ เดี๋ยวสิเอาจัดออกใส่ถาดอย่างสวยงาม นี่กำลังอัน นี่ สีสัน เป็นไดพี่น้อง เดี๋ยวซิมซิมซิมก่อนเด้อค่ะ เบิ่งมือบ่ทันล้างอยู่พี่น้อง แป้งติดมือเต็มอยู่นี่ โอ้ย ส่วนหนึ่งก็บ่ทันได้แล้วอยู่นี่ พุ่น พุ่น ฮ้าย อุ้ย ฮ้อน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  มึงพี่น้อง สีสวยไหม สีเขียวใบเตย ตอนนี้คือร้อนมากอยู่ แต่ให้มันแบบ เดี๋ยวมันเย็นก่อนนะคะ สีมันก็จะสวยกว่านี้อีกนะจ๊ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ มึงอายฮ้อนทวนๆ อยู่ แซ่บ แซ่บ